สวัสดีครับผม วันนี้บ่าวต๋อย กกอกขอขอบคุณหลายๆเด้อครับที่เอามาแวะชม อันนี้ เป็นข้าวที่ อันสาวันกับตะโลเพิ่นเกี่ยวมานะครับผมเนี่ย มากองไว้อยู่นี่ก่อนยังคนยังไม่ทันได้เบิดอยู่ครับมันยังไม่แห้งแต่อันนี้ โซน คนมาไว้เป็นบางโซนอยู่ ก็พอประมาณครับ มาเบิ่งธรรมชาติของบ้านกกอกมื้อนี้ คือเก่า ท้องไร่ท้องนาคือเก่าครับ สวัสดีครับสามท่านครับผม อันนี้มาดู ข้าวครับผมข้าวที่กองเพิ่งขนมา เป็นบางส่วนครับตัวนี้ ข้าวสาวันเกี่ยวมาแล้วเพิ่งขนเข้ามาครับขนมายังไม่หมด ข้าวยังไม่แห้งนะครับตอนนี้ เป็นบรรยากาศท้องไร่ท้องนานะครับสวัสดีครับห้าท่านแล้วครับ ใครเข้ามาก็คอมเมนต์มา ดูหน่อยเด้อให้ให้รู้หน่อยครับ เพราะว่า วันนี้นะยังไม่เสร็จอยู่ครับว่าจะ ว่าจะเสร็จวันนี้แหละครับผม อันนี้ก็บรรยากาศบ้านกกอกเหมือนเดิมครับผม วิวทิวทัศน์ ตอนเที่ยงเที่ยงนะครับตอนบ่ายนิดๆ สวยสดงดงามเหมือนเดิมครับ ขนมายังไม่หมดเลยครับ ว่าจะ ว่าจะปั่นตอนเย็นนะครับให้เสร็จนะครับก็จะได้ไปร่วมงาน กับเข้าบ้างครับผมไปไลฟ์สดกับเข้าบ้าง แต่ตอนนี้เพิ่งขนมานะครับช่วงเช้านี้เพิ่งขนมา ได้แค่นี้เองครับ แต่ยังไม่หมดนะ เพื่อนเอามากกับเม่มมาคุยดินน้ำในเด้อครับ อันนี้ก็เป็นท้องไห้ท้องหน้าครับผม ตัวนี้ก็สวยสดงดงามคือเก้าครับ บรรยากาศ ต้นกอง เอาเหยาะไอ้เนี่ยอยู่พุ่นนะครับอ่าเดี๋ยวเราไปเก็บทรงบ่ายๆนี่แหละมันยังมีแห้งครับมันถือน้ำ เข้ากับเข้า เฮือหน้าก็ได้น้ำอยู่น้ำก็เลยเกี่ยวหยะครับ อันนี้กองเข้าเพิ่นครับอันนี้ นวลมาเป็นบางส่วนครับอันนี้ ประมาณช่วงบ่ายๆรถปั้นเข้าละมาครับ ช่วงบ่ายๆนี่ เพิ่นว่าละเอียดเทื่อแล้วเราก็ไป ยังได้เอ่อไปร่วมงานเพิ่นง่ายแบบนี้ อันนี้เป็นบรรยากาศบ้านกกอกเด้อครับผมตอน บ่ายๆนิดๆครับ มาทักทายพูดคุยเดี๋ยวได้ครับผมเอามาคุยเดี๋ยวได้ครับตอนนี้ งามคือเก้าครับผมธรรมชาติ อันนี้กองเข้าครับ แนมลงไปจากคันแท่หน้าครับ มาเด้อมาเที่ยวบ้านกกกอกเด้อครับผม ตอนนี้ก็ ลมเย็นอยู่ เอาเรือผู้ดึงเพื่อนอมาเบิ่งน้ำนี่ เอาขอบคุณหลายๆเด้อครับ ที่เฮามาส้มเบ้าต่อยกันแล้วได้ลงแล้วได้บานนี่ ก็มาเบิ่ง อ่าบรรยากาศยามบ่ายๆครับ ผมของบ้านกกกอกท้องไร่ท้องนา อืม สวัสดีครับผม ขอบคุณหลายๆครับที่แวะเข้ามาส้ม